สวัสดีครับหมออัดนะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องน้ำตาลคือยาพิษนะครับพิษของน้ำตาลนะครับสามข้อด้วยกันข้อแรกเลยเนี่ยเป็นข้อที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นพิษต่อตับอ่อนเพราะว่าตับอ่อนมีหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดพอเวลาที่น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นตับอ่อนก็จะต้องหลั่งอินซูลินออกไปเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดพอเวลาที่เราทานหวานบ่อยๆหรือกินหวานในปริมาณเยอะๆก็จะทำให้ตับอ่อนต้องทำงานหนักพอเวลาที่มันทำงานหนักมากๆมันจะทำให้เซลล์ตับอ่อนเสื่อมสภาพลงพอเวลามันเสื่อมสภาพถึงจุดหนึ่งเซลล์ตับอ่อนตายไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราก็จะเกิดโรคเบาหวานขึ้นมาเบาหวานเนี่ยเกิดจากตับอ่อนมันเสื่อมสภาพแล้วไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับมาดูความเป็นพิษข้อที่สองก็คือน้ำตาลเนี่ยเป็นพิษต่อหลอดเลือดโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่น้ำตาลมันเป็นพิษต่อหลอดเลือดแล้วร่างกายเราถึงไม่ยอมที่จะให้น้ำตาลมันสูงในเลือดเพราะเวลาที่มันสูงอยู่ในเลือดมันทำลายหลอดเลือดเราสังเกตได้จากคนไข้เบาหวานเลยนะครับปัญหาของคนไข้เบาหวานเนี่ยที่จะมีเนี่ยก็คือปัญหาของหลอดเลือดต่างๆสามส่วนที่คนไข้เบาหวานมักมีปัญหากันหนึ่งก็คือเรื่องของหลอดเลือดสมองการมีปัญหาหลอดเลือดสมองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดพวกสโตรกเป็นปัญหาพวกหลอดเลือดในสมองเช่นตีบขาดเลือดไปเลี้ยงสมองซึ่งทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะครับส่วนที่สองหลอดเลือดที่สำคัญอีกอย่างนึงคือหลอดเลือดหัวใจพอเวลาที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมีปัญหาเนี่ยก็ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดนะครับอาการก็คือจะมีอาการเจ็บหน้าอกขึ้นมาได้ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงที่ไตมีปัญหาอาจจะเกิดอาการไตวายต่างๆได้คนไข้ที่ไตวายแล้วต้องฟอกไตเนี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนไข้เบาหวานคือเป็นคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเหล่านี้แหละแล้วมันทำลายหลอดเลือดในไตครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากการที่น้ำตาลมันเป็นพิษต่อหลอดเลือดต้องระวังสามอวัยวะสำคัญนี้ไว้ด้วยนะครับต่อมาพิษของน้ำตาลนะครับข้อที่สามก็คือทำให้เซลล์เราเสื่อมเซลล์เราแก่ได้น้ำตาลเนี่ยพอเวลาที่มันเป็นพิษต่อหลอดเลือดแล้วแม้จะถูกดูดซึมเข้าไปในเซลล์แล้วก็ยังเป็นพิษต่อเซลล์เราได้เช่นกันให้สังเกตง่ายๆอย่างนี้เราดูไข่ต้มกับไข่พะโล้ไข่ต้มเนี่ยเวลาต้มเสร็จแล้วเนี่ยต้มด้วยน้ำเปล่าธรรมดาเนื้อไข่ก็จะหยุ่นๆนุ่มๆนะครับไม่แข็งแต่ว่าไข่พะโล้เนี่ยคือไข่ที่ต้มกับน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันจะเข้าไปทำให้โปรตีนเนี่ยมันเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าไข่พะโล้เวลากินเนี่ยเนื้อไข่มันจะแข็งกว่าเพราะว่าโปรตีนมันเสื่อมสภาพนั่นเองร่างกายเราก็เช่นกันครับพอเวลาที่มันเข้าไปในเซลล์แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์เราเสื่อมสภาพเช่นกันเพราะว่าร่างกายเรามันก็ประกอบด้วยโปรตีนเป็นโปรตีนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เซลล์เนี่ยเสื่อมแล้วก็แก่ตามมาและนี่ก็คือพิษของน้ำตาลนะครับทั้งสามข้อก็สุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ